สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการทดลองนิ้วก้อยจอมพลัง
ตามไปชมกันเลยค่ะ
เฮ้ย กูไปอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งว่ะ เขาบอกว่านิ้วก้อยอะมีพลังมากเลยนะเว้ย
กูไม่เชื่อมึงหรอก ว่านิ้วก้อยนิ้วเดียวมันจะมีพลังอย่างที่มึงว่า
จริงๆนะเว้ย ก็กูอ่านเจอมาจริงๆ
เฮ้ย มึงหยุดพูดเลย มึงอย่ามั่ว
กูไม่ได้มั่วนะเว้ย กูพูดจริงๆ
ไปกันใหญ่แล้วมึง กูไม่เชื่อมึงหรอก
เฮ้ย ก็กูบอกแล้วว่าพูดจริงๆ มึง มึงไม่เชื่อกูเหรอ หรือมึงจะเอา มึงอยากเจอเหมือนวันนั้นเหรอฮะ
สี่คน
เฮ้ยหรือมึงจะเอาวะมานี่
อายมาสี่คน สี่คน อายมาสี่คน
มึงหยุดพูดเลย ที่หลังพุ่มไม้นั่น เรื่องวันนั้นกูลืมไปหมดแล้ว
กูไม่พูดก็ได้ ถ้ามึงไม่เชื่อเรื่องนิ้วก้อย ที่กูพูดมันเป็นความจริง มึงก็ไปทำการทดลองกับกูสิ
นั่งแบบนี้นะคะ ยืดตัวตรง เอามือวางไว้ที่หน้าขา สายตามองตรงค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
หนึ่งสองสามลุกขึ้นสิ ลุกขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
เห็นไหม เชื่อหรือยังทีนี้
เชื่อแล้ว
อื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
สวัสดีค่ะ จากการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะคะทำให้เราทราบว่าจุดศูนย์ถ่วงหรือจุดศูนย์กลางมวลนะคะ คือจุดของวัตถุที่มวลส่วนมากนั้นมารวมกัน มนุษย์เรานั้นนะคะ ถ้าจุดศูนย์กลางมวลไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ฐานที่รองรับไว้อย่างที่เห็นการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะคะ อย่างเช่นเก้าอี้หรือขาของเราที่เราทำให้คุณผู้ชมดูนะคะ ที่เขานั่งกันเมื่อกี้นะคะ ก็จะทำให้เสียภาวะสมดุลหรือเสียการทรงตัวนะคะทำให้คุณน้องหน่องเมื่อสักครู่นี้ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ สมมุติว่าวัตถุนั้นไม่ใช่ของใหญ่เช่นตู้เย็น จุดที่ทำให้เกิดวัตถุนั้นอยู่ในภาวะสมดุล คือจุด ศูนย์กลาง มวลในกลนี้ อาสาสมัครจะลุกขึ้นยืนได้ก็ต่อเมื่อได้นั่งลงตัว แล้วจะต้องเขยื้อนตัวไปข้างหน้าค่ะ
ค่ะ เพื่อเพื่อย้ายจุดศูนย์กลางมวลไปนะคะ อยู่ที่เท้าของเขานะคะ ซึ่งเป็นเป็นฐานรองรับนะคะ เพื่อทรงตัวยืนขึ้น แต่นิ้วก้อยห้ามไม่ให้เกิดการเปลี่ยนจุดศูนย์กลางมวลนะคะ ดังกล่าวนี้จึงทำให้อาสาสมัครคน นี้ไม่ลุกขึ้นไม่ได้นะคะ อย่างเช่นน้องหนองนะคะ ที่ไม่สามารถลุกขึ้นได้ค่ะ
ค่ะรายการของเราวันนี้นะคะ ก็มีหนังสือมาแจกคุณผู้ชมกันนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะส่งความคิดเห็นต่างๆนะคะที่มีที่ได้รับชมผ่านทางรายการของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างชอบไหมเหตุผลอะไรที่ชอบนะคะ ก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ หนังสือที่แจกก็เป็นหนังสือความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ดีๆนะคะ
ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ เราก็มีข้อคิดดีๆนะคะ มาฝากนะคะ คนนี้ต้องแก้ตัว คนชั่วต้องแก้ไขค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงกินได้ เอา
มันไม่ได้เตรียมตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไปอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งว่ะ เขาว่า
เฮ้ยมึงหยุดเลยนะมึง มึงอย่ามั่ว
เฮ้ยกูไปอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งว่ะ
ไอ้น้องหนอง
ทายให้จะตอบดีวะ
สาย
เอา
เดี๋ยว จะต้องเชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟยังไม่ได้
นี่
ค่ะ จากการทดลองเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะทำให้เราทราบว่าจุดศูนย์ถ่วงหรือจุดศูนย์ศูนย์กลาง
กูไม่เชื่อหรอกเว้ยว่านิ้วก้อยนิ้วเดียวมันจะมีพลังอย่างที่มึงว่า
กูไปอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งว่ะ เขาบอกว่านิ้วก้อยมีพลังมากเลยนะเว้ย
กูไม่เชื่อหรอกว่า
เดี๋ยว
ไก่อ้อยตัวเริ่มเนี่ยอ๋อ
กูไปอ่านหนังสือ
ฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา